สวัสดีค่ะ มื้อนี้ช่องทำกินในถิ่นเกิดนะคะ ทุกคน มื้อนี้สิพามาเบิ่งเกี่ยวกับการเตรียมเฮ็ดข้าวกระยาสารทหรือว่าคั่วข้าวตอกแตกนะคะ ทุกคน มาค่ะ มาเบิ่งขั้นตอนการเตรียมการคั่วการนี่เพิ่นเลยค่ะว่าเพิ่นสิเฮ็ดจั่งใดนะคะ อันดับแรกนะคะ เพิ่นสิเอาอันนี้มาฟัดฟัดฟัดเพื่อที่จะแยกเศษฟางเศษผงที่มันอยู่ในข้าวเปลือกนะคะ ข้าวเปลือกนี่จะเป็นข้าวเปลือกข้าวเหนียวนะคะ ทุกคน เพิ่นจะเป็นข้าวพันธุ์ดีเลยนะคะ ที่จะต้องเอามาคัดเป็นพิเศษนะคะ เพื่อที่จะคั่วในวันทำบุญวันที่นะคะ วันที่ 14 นะคะ สำหรับปี 2566 จะตรงกับวันที่ 14 นะคะ ทุกคน ขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 นะคะ เดือนตุลาคมนะคะ ทุกคน เดี๋ยว เห็นบ่คะ พนักงานเพิ่นมีฝัด พนักงานเพิ่นมี แม่บ้านเพิ่นก็จะทำนะคะ การคั่ว ส่วนวิธีการคั่วนะคะ แม่บ้านเพิ่นก็สิใส่ใจนิดนึงนะคะ ว่านะ คั่วส่ำใดเพิ่นจะได้ คั่วส่ำใดเพิ่นสิบ่ได้นะคะ ทุกคน อันนี้นะคะ เฮ็ดไปนำ ฟังเพลงไปนำ โอ้ย ม่วนล่ะค่ะทุกคน มันเป็นประเพณีที่สืบทอดกันมาตั้งแต่โบร่ำโบราณนะคะ ทุกคน วันขึ้น 15 ค่ำเดือน 10 ของทุกปีนะคะ เป็นประเพณีทำบุญเพื่ออุทิศบุญส่วนกุศลให้กับญาติพ่อญาติแม่ปู่ย่าตายายญาติพี่น้อง รวมถึงสัมภเวสีผู้เพิ่นบ่มีพี่มีน้องนะคะ ผู้เพิ่นตกนรก ผู้เพิ่นว่าเป็นเปรตไปแล้ว เพิ่นก็สิได้มารับส่วนบุญที่หมู่เฮาได้ทำอยู่นะคะ ก็จะมีการนำพืชพันธุ์ธัญญาหารมาเพื่อที่จะมาคั่วมาเฮ็ดให้เป็นขนมให้เป็นอาหาร เพื่อที่จะเป็นข้าวทิพย์นะคะ ทุกคน นี่ อันนี้คือเพิ่นคั่วแล้วนะคะ มันก็จะมีความสวยงามขนาดนี้นะคะ ทุกคน หากว่าทำเสร็จแล้วเพิ่นก็สิเอาไปแยกเศษแยกอิหยังมันมานะคะ แล้วก็สิเอามาเฮ็ดเป็นการประกอบเป็นข้าวกระยาสารทในขั้นตอนต่อไปนะคะ ทุกคน ติดตาม ฝากกดไลค์ ฝากกดแชร์ เพื่อที่จะไปทำวิธีในครั้งต่อไปนะคะ ทุกคน นะคะ เดี๋ยวเพิ่นจะปิดรอเวลานะคะ อันนี้ อ้าว เดี๋ยวเพิ่นจะเปิดออกมาอีกทีหนึ่ง มันก็สิปึกปักปึกปักปักปักเลยนะคะ ทุกคนนะ ถ้าเบิ่งเด้อค่ะ โอ้ย สวยงามแฮงนะคะทุกคน โอ้ย ฟังเพลงไปนำจะแม่นม่วนคักขนาดเลยมื้อนี้ เอ้ย ขาวจูนพูนเป็นข้าวเหนียวนะคะ พันธุ์ดีคัดพิเศษเลยค่ะ เพื่อที่จะเอามาทำเป็นธัญญาหารให้กับถวายพระสงฆ์เสร็จแล้วเราก็แจกจ่ายให้พี่ให้น้องกินติล่ะค่ะทุกคนนะคะ สำหรับของปีนี้นะคะ ปี 2566 นะคะทุกคน ตรงกับขึ้น 15 ค่ำก็คือวันที่ 14 ตุลาคมนะคะ อย่าลืมไปทำบุญกันอยู่วัดเด้อทุกคนในช่วงนี้นะคะ เพิ่นจะรำลึกถึงพระแม่โพสพนะคะ ในช่วงกำลังข้าวกำลังงาม แล้วก็เพิ่นก็สิรอการเก็บเกี่ยว เมื่อเพิ่นรอการเก็บเกี่ยว รอให้ข้าวสุกเสร็จแล้วเพิ่นมีการเก็บเกี่ยวเนาะค่ะทุกคน เพิ่นก็จะพอมีเวลาว่าง อันนี้ก็คือเพิ่นก็จะมาทำบุญเพื่อที่จะเลี้ยงขอบคุณตอบแทนพระแม่โพสพเนาะค่ะ เพื่อที่จะเลี้ยง เพื่อให้เป็นสิริมงคลกับชาวไร่ชาวนาเฮานะคะทุกคน ข้าวเฮาก็สิได้งอกงามตามที่เฮาได้หวังได้ปรารถนาเอานะคะทุกคน สำหรับปีนี้นะคะ ไผบ่ทันได้เฮ็ด กะเฮ็ดตามขั้นตอนนี้ได้เลยนะคะทุกคน ถ้าสมมุติว่าเฮ็ดเป็นแล้ว ถ้าเฮ็ดตรงใดขั้นตอนใดมีเคล็ดลับดีๆ ทุกคนกะให้ทักเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาเด้อค่ะทุกคน วิธีการทำข้าวตอกแตกหรือว่าข้าวกระยาสารทเด้อค่ะทุกคน จะมีประมาณนี้ เบิ่งพ่อครัวเพิ่นนะคะ เอ้ย เพิ่นเป็นคนฝัดยิ้มม่วยม่วย อันนี้ไอ้แม่บ้านเพิ่นนะคะ เป็นน้องสาวของแอดเองนี่ล่ะค่ะทุกคน เพิ่นก็สินั่งคั่ว เพิ่นเป็นคนใจเย็นนะคะ ทางผู้ข้านี่ก็สิถ้านั่งจ่มให้ฟัง แล้วก็คอยซอยเก็บกากไปเท่านั้นล่ะค่ะทุกคน นี่เห็นบ่ งามขาวจูนพูนอยู่นี่ ส่วนที่มันกระเด็นออกนั้น เฮาก็ให้เป็ดให้ไก่เฮา ให้หยังเฮาก็ได้นะคะทุกคนนะคะ สวยงามมากนะคะ นี่ วิธีการเฮ็ดของเพิ่นเสร็จเรียบร้อยแล้วในขั้นตอนคั่ว สวยงามค่ะทุกคน